โอเค ต้องขอกราบสวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับผมกลับเข้าสู่ช่อง TCV Gaming กันอีกเช่นเคยนะครับทุกคนก็วันนี้นะครับผมเราก็พาทุกคนนะครับผมมาอยู่ที่หน้าเว็บ VIP Store Shop กันอีกเช่นเคยนะครับทุกคนก็สำหรับวันนี้นะครับผมเราก็จะมาแจกโค้ดฟรีให้ทุกคนกันนั่นเองนะครับผม สำหรับลิงก์เข้าเว็บนะครับทุกคนเดี๋ยวผมแปะให้นะครับผมอยู่ที่ คอมเมนต์ของคลิปนี้เลยนะครับทุกคนก็กดที่ลิงก์นะครับผมมาที่หน้าเว็บ VIP ได้เลยนะครับทุกคน โอเค ประมาณนี้นะผมก็เดี๋ยวเราไปแจกโค้ดฟรีกันดีกว่านะครับทุกคนก็ให้ทุกคนตามผมไปที่เติมโค้ดเลยนะครับ กดเข้าไปเลยนะทุกคนโอเคนะผมก็สำหรับตรงช่องนี้นะครับ ทุกคนให้กรอกรหัสโค้ดตามผมได้เลยนะผมใครที่รออยู่มาใส่ไปพร้อมกันเลยนะครับทุกคน โอเคนะผมก็สำหรับรหัสโค้ดฟรีวันนี้นะผมเป็นโค้ดนี้เลยนะครับ ทุกคนก็เอาไปใส่ได้เลยนะครับผมเป็นโค้ดทางด้านของ VIP LD MPA 2นะครับผมกรอกตามนี้ไปเลยนะครับ เสร็จแล้วให้ทุกคนกดตรวจสอบตรงด้านหน้านี้นะผมกดไปเลยนะครับ และโค้ดสำเร็จนะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปดูที่บัญชีนะผมเปิดแท็บขึ้นมาเข้าไปที่บัญชีนะผมจะอยู่ตรงนี้นะผมกดเข้าไป ดูที่พอยต์คงเหลือนะผมจะอยู่ตรงด้านล่างนี้เลยนะผมได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับโค้ดฟรีวันนี้นะผมหาพอยต์นั่นเองนะครับทุกคน ก็อย่าลืมไปใส่กันด้วยนะครับผมสำหรับโค้ดฟรีที่นำมาแจกกันนะผมสำหรับใครที่ใส่ไม่ทันนะครับ ทุกคนเดี๋ยว เราติดตามคลิปหน้านะครับ ทุกคนเดี๋ยวผมจะมาแจกอีกนั่นเองนะครับ สำหรับโค้ดฟรีคลิปนี้ก็ประมาณนี้เลยนะผมใครชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ให้กันด้วยนะครับผมเดี๋ยวไว้มาเจอกันอีกคลิปหน้านะครับ ทุกคนสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ทุกคนบ๊ายบายครับ